แล้วก็สผ.นะครับถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ตลาดเนี่ยเอามาใส่พอร์ตเลยนะครับเพื่อจะเป็นตัวในการ hedging ความเสี่ยงเรื่องสงครามนะครับเพราะว่าถ้าเกิดราคาน้ำมันเนี่ยขึ้นจากความเสี่ยงสงครามเนี่ยอันนี้ก็เป็นบวกกับสผ.อยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขาทำเป็นต้นน้ำแล้วก็ในตัวของ
อืม
โมเดลของเราที่เราทำเนี่ย ถ้าอิงกับ forward curve ของราคาน้ำมันดิบ Brent ตอนนี้นะฮะจริงๆมันควรจะอยู่ที่172บาท เมื่อวานเนี่ยขึ้นมาแล้ว 4% ก็จริงนะฮะแต่ว่าก็ยังเป็น discount เทียบกับตัวราคาน้ำมัน forward curve ณตอนนี้อยู่นะครับประมาณ
อืม
5% เลยก็คิดว่ายังมี upside แล้วก็ในเชิงของราคาเป้าหมายที่เป็น DCF ของเรานะครับพี่เต้ก็ยังมีราคาเหมาะสม178บาทนะครับก็ยังเหลือ upside อยู่ ก็ยังมี upside อยู่นะครับแล้วก็ อันนี้แหละที่น่าสนใจเมื่อวานเนี่ยราคาน้ำมันไม่ขยับเลย
อือฮึ
คืออันนี้คือเป็น forward curve ของราคาน้ำมันนะครับ ถ้าดูจากซ้ายสุดไปขวาสุดเนี่ยมันจะเป็นสัญญาซื้อขายล่วงหน้าประมาณ7ปีเลยและในแต่ละจุดๆๆๆเนี่ยมันคือแต่ละเดือนซึ่ง เส้นสีส้มเนี่ยมันคือของปีที่แล้วนะครับคือ forward curve ของปีที่แล้วเนี่ย มันก็สะท้อนนะว่าตลาดเนี่ยมองราคาน้ำมันมองไปข้างหน้าประมาณ7ปีเนี่ยเป็นยังไงซึ่งส่วนใหญ่อะมันก็ curve ลงแหละนะครับก็คือระยะยาวเนี่ยราคาน้ำมันมันก็น่าจะลงนะครับตามกระแส
อือฮึ
EV หรือกระแส เรื่องของ
Renewable ต่างๆ
renewable ใช่แต่ว่า ตอนนี้ที่โฟกัสก็คือจะเป็นเส้นสีขาวนะฮะเส้นสีขาวเนี่ยคือราคาของเมื่อวานนะครับ กับเส้นสีฟ้าเนี่ยจะเป็นของ2สัปดาห์ก่อนหน้านะครับก่อนที่จะเกิดสงครามอะไรต่างๆเนี่ยจะเห็นว่าแม้ไอ้จุดแรกนะฮะทางด้านซ้ายบนเนี่ยมันจะยังไม่ได้ขยับเท่าไหร่นะฮะตัวสัญญาที่จะส่งมอบเดือนใกล้สุดแต่ว่าถ้าเกิดดูไปจุดที่2เป็นต้นไปเนี่ยไปจนถึงจุดสุดท้าย7ปีข้างหน้าเนี่ย คือมันสูงขึ้นหมดเลยนะพี่เต้มันชิฟขึ้นทั้งเส้นเลยนะครับมันสะท้อนว่าไอ้สิ่งที่ตลาด
อือฮึ
price in นะตอนนี้เขาไม่ได้ price in ระยะสั้นนะเขา price in ราคาน้ำมันที่มันจะสูงขึ้นในระยะยาวเลยนะครับมันขึ้นทั้ง
อืม
curve เลยนะครับอันนี้มันก็เป็นเหตุผลที่ว่าทำไมเห็นราคาน้ำมันดิบที่เราพูดกัน ทุกวันตอนเช้าเนี่ยเราจะพูดแค่ตัวสัญญาส่งมอบใกล้สุดแต่ถ้าดูทั้ง
อือฮึ
curve เนี่ย คือตลาดเนี่ย price in ไปแล้วนะฮะแล้วก็ขึ้นไปทั้ง curve เลยซึ่งไปคำนวณแล้วโดยเฉลี่ยเนี่ยมันขึ้นมา 1.1% กว่าๆนะครับทั้ง curve แล้วก็ขึ้นมาประมาณสัก1เหรียญนะครับ อันนี้ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมราคาสผ.เมื่อวานถึงขึ้นมานะครับเพราะว่าเขาดู forward curve นั่นเอง แล้วก็ถ้าเกิดมาดูsensitivity ของราคาน้ำมันนะครับสมมุติถ้าเกิด สงครามมัน escalate ขึ้นมาแล้วราคาน้ำมันดิบมีการขึ้นมาเนี่ยตัวที่ได้ประโยชน์จะมีตัวไหนกันบ้างนะฮะตัวแรกเนี่ยก็จะเป็น IRPC อันนี้เนี่ยก็จะได้เป็นในส่วนของ inventory gain นะครับก็มี sensitivity คือทุกๆการขึ้น10เหรียญของ Brent เนี่ยก็จะทำให้กำไรดีขึ้น 25% จากตัว inventory gain นะครับ ส่วนสผ.เนี่ยจะไม่ได้เป็น inventory gain ซะทีเดียว เพราะว่าอันนี้เขาผลิตโดยตรงเลยนะฮะ อันนี้ก็ มี sensitivity ประมาณ 19% นะครับ รองลงมาก็จะเป็นกลุ่มโรงกลั่นอื่นๆ อย่างเช่น SPRC นะครับ IVL ปตท. TOP PTG แล้วก็ OR นะครับ ก็ เมื่อวานเนี่ยกลุ่มโรงกลั่นลงค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ก็วันนี้อาจจะเห็นการ rebound ก็ได้ เพราะจริงๆ ถ้าเกิด สมมุติราคาน้ำมันดิบมันสูงขึ้นนะฮะ มันก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์นะครับ